สวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการ พบกับกระบะเข้าใหม่ อี พี แรกกับเม้งเพชรยนต์ วันนี้เรามีรถใหม่มานำเสนอในส่วนของตัวกระบะ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Plus สีบรอนซ์ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่ครับผม จะเป็นในส่วนของตัวกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดา เรามาชมในส่วนของตัวด้านหน้ากันครับ ในส่วนของตัวด้านหน้ารถคันนี้ครับ ในส่วนของตัวไฟจะเป็นไฟในส่วนของตัวไฟโปรเจคเตอร์ครับผม ในส่วนของตัวคิ้วด้านบน จะเป็นไฟในส่วนของตัว Daytime Running Light ครับผม กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นในส่วนของตัวโลโก้ Toyota ในส่วนของตัวกระจังหน้าจะเป็นในส่วนของตัวรังผึ้งครับผมสีดำตรงนี้ เราจะมีในส่วนของตัว fog lamp คู่หน้าให้ทั้งคู่ครับ คันนี้ เราพามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันครับ รถคันนี้ด้านข้างค่อนข้างจะสวยเลยครับผม รถคันนี้จะเป็นแม็กแต่งครับ จะเป็นแม็กในส่วนของตัวแม็กเลส ที อี สามสิบเจ็ด ครับ ในส่วนของตัวแม็กจะเป็นแม็ก สิบแปด ครับ ส่วนของตัวหน้ายางหน้ากว้างจะอยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบเก้า ครับ ยี่ห้อของยางคันนี้จะเป็นในส่วนของตัวสกายเลสครับ เราพามาดูในส่วนของตัวโช้ค โช้คค่อนข้างจะใหม่ครับคันนี้ ไม่มีการสึกหรอครับ เราพามาดูในส่วนของตัวด้านหลังกันครับ ด้านหลังคันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแม็กเลส ที อี สามสิบเจ็ด ครับ สีทอง หน้ากว้างของยางเท่ากับด้านหน้าเลยครับ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ครับ เราดูในส่วนของตัวรอยแคสซีหรือโครงสร้างรอยอาร์คทุกอย่างครับ ยังปกติครบเหมือนเดิม รถคันนี้เพิ่งเข้าใหม่ครับ ทางเราทำลานทำการชำระล้าง เอาฝุ่นออกเบื้องต้นครับ รถคันนี้เดิมๆเลยครับ รายละเอียดริ้วรอยน้อยมากครับ จะมีในส่วนของตัวโลโก้ Prerunner ด้านข้างให้ด้วยครับ เราพามาดูด้านหลังด้วยกันครับ ด้านหลังคันนี้ในส่วนของตัวโลโก้ Toyota หรือ nameplate ของตัว Revo ที่เป็นตัวรุ่นตัว E ยังครบนะครับ คันนี้จะมีในส่วนของตัวกล้องหลังครับ แล้วมีไฟเบรกด้านหลังให้ด้วยครับ เราพามาเปิดดูในส่วนของตัวกระบะครับ ด้านหลัง รถคันนี้เพิ่งจะเข้าใหม่นะครับผม ทางเราทำการชำระล้างให้เบื้องต้นก่อนส่งมอบให้ทางลูกค้าอยู่แล้วครับ เบื้องต้นตรงนี้ เราพามาดูด้านข้างด้วยกันครับ แม็กสีทองตรงนี้จะมีให้สีเส้นเลยนะครับ โลโก้ Prerunner ทุกอย่างยังครบปกติครับรถคันนี้ค่อนข้างจะสวยครับจะมีในส่วนของตัวบันได เปิดขึ้นไปให้ทางลูกค้า คันนี้จะมีในส่วนของตัว บันได เหยียบขึ้นด้านข้างให้ด้วยนะครับทั้งสองฝั่งเลยทั้งบุคคล ด้านคนขับและบุคคล นั่งด้านข้างนะครับ และจะมีในส่วนของตัวไฟ แอล อี ดี ตรงกระจกมองข้างให้เลยครับทั้งสองฝั่งครับ เราพามาดูในส่วนของตัวภายในกันด้วยกันครับ ภายในครับคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาครับ พวงมาลัยจะเป็นในส่วนตัวพวงมาลัยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ ปรับ control ได้ ฝั่งเดียวครับสามารถปรับ control ในส่วนของตัวเครื่องเสียง และสามารถเชื่อมต่อบลูทูธสั่งการด้วยเสียงหรือสามารถรับสายโทรเข้าโทรออกได้ครับผม แอร์จะเป็นแอร์ในส่วนตัวแอร์อนาล็อกครับหน้าจอจะเป็นในส่วนหน้าจอ หก นิ้วครับ ที่เป็น touch screen ครับ คันนี้จะมีในส่วนของตัวจอ หก นิ้วให้ครับเป็นตัวจอ touch screen ครับ สามารถใส่ในส่วนของตัว ซี ดี ครับหรือเชื่อมต่อบลูทูธตรงนี้ได้เลยครับผม ในระบบของตัวเกียร์ธรรมดาครับจะมีในส่วนของตัวระบบ Eco Mode กับตัว Power Mode ให้ครับ ห้องโดยสารค่อนข้างจะกว้างเลยครับผมตรงนี้จะได้ในส่วนของตัวเบาะผ้าให้นะครับ แคปสามารถเปิดได้ครับตรงนี้ ห้องโดยสารด้านหลังค่อนข้างจะกว้างเลยครับตรงนี้ ตอนนี้เราไม่มีในส่วนตัวเบาะให้นะครับเดี๋ยวทางเราจะทำการใส่ในส่วนของตัวเบาะหลังให้ทางลูกค้าครับตรงนี้ อาจจะขาดหายไปครับตรงนี้ ด้านหลังจะมีในส่วนของตัวลำโพงให้ด้วยครับ ห้องโดยสารค่อนข้างจะกว้างครับจะมีในส่วนของตัวไฟ ด้านหน้าตรงห้องโดยสารของบุคคลที่ขับ กับบุคคลที่นั่งครับตรงนี้แล้วมีในส่วนของตัวไฟคอนโซลตรงกลางให้ครับ รถคันนี้เรามีระบบของตัวแอร์แบ็กคู่หน้าให้ทั้งคู่เลยครับ รถคันนี้จะมีในส่วนของตัวกล้องหลังให้นะครับผมจะมีในบอกในส่วนของตัวระยะ การถอยของเราครับ คันนี้จะมีในส่วนตัวเสากาดครับหูช้างด้านตรงกลางให้ด้วยครับตรงนี้ รถรายละเอียดค่อนข้างจะสวยครับผม เราจะพามาดูในส่วนของตัวรอยเม็ดอาร์คครับผม รอยเม็ดอาร์คครบทุกอย่างครับผมรอยเม็ดอาร์คที่เชื่อมรอยเม็ดทุกอย่างยัง เหมือนเดิมปกติครับ เราพามาดูในส่วนของอ่าห้องโดยสารฝั่งคนนั่งครับผม ตรงด้านข้างตรงนี้ครับจะมีในส่วนของตัวระบบ Airbag ระบบ Airbag ตรงนี้ครับผมสามารถใช้งานหรือไม่ใช้งานก็ได้ครับโดยใช้ในส่วนของตัวกุญแจตรงนี้ไขเข้าไปครับแล้วปรับในส่วนของตัวอ่า off หรือ on ครับแต่ตรงนี้เราปรับในส่วนของตัว on ไว้ให้ทางลูกค้าดูก่อนนะครับ เพราะว่าสามารถใช้งานได้เลยครับตรงนี้ แคปสามารถเปิดได้เหมือนกันครับในส่วนของตัวอ่าฝั่งห้องโดยสารทางฝั่งคนนั่งด้านข้างครับ รถคันนี้ค่อนข้างจะสวยเลยครับ ลูกค้าท่านใดสนใจครับ ทุกอาชีพครับสามารถออกรถได้เลยครับลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยครับผมดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ครับผมผ่อนได้สูงสุดตลอดเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดครับ ลูกค้าสามารถคอมเมนต์รายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผม อ่า อาจมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทางลูกค้าไว้ด้วยนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิป อี พี แรกครับผมยังไงขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผมขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ